ครับสวัสดีนะครับนักเรียนม.3/12 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะเรายังอยู่ ในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับการแยกตัวประกอบที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อวานนี้นะครับนักเรียนหลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ใส่เสื้อตัวเดิมวะใช่แล้วครับครูอัดต่อหลังจากที่ Google Meet กับพวกเราเสร็จนะครับก็มาลอง อัดผ่าน YouTube ดูนะครับอัดผ่าน YouTube แล้วตั้งเป็น Premiere วิดีโอไว้นะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับคาบ2หรือคาบไหนที่นักเรียนว่างนะครับนักเรียนจะได้เปิดดู นักเรียนน่าจะกำลังดูอยู่เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่ามัน work ไม่ work เนาะไอ้ YouTube เนี่ย เดี๋ยวทวนกันคร่าวๆนะครับเรื่องของการแยกตัวประกอบที่เรียนเมื่อวานนะการแยกตัวประกอบเนี่ยอันดับแรกสุดเลยนะครับคือการหา x ลบ 4หาจากไหนนะครับหาจากเลขตัวสุดท้ายนะครับว่าอะไรที่หารลงตัวบ้างนะครับอะไรที่หารเลขตัวสุดท้ายลงตัวเราจะเอาเลขนั้นนะครับมาแทนลงไปใน x นะครับแทนลงไปใน x เสร็จปุ๊บถ้าแทนแล้วมันเท่ากับ0นะครับแสดงว่า x ลบ 4ตัวนั้นใช้ได้นะครับหลังจากที่ เราแทนลงไปใน x กลายเป็น0แล้วนะครับให้เอาเลขตัวนั้นไปหารสังเคราะห์ต่อเพื่อหาผลหารนะครับหารสังเคราะห์เพื่อหาผลหารออกมาเป็นพหุนามอีกชุดหนึ่งที่ดีกรีลดลงหลังจากนั้นเราก็เอามันไปแยกตัวประกอบนะครับถ้ามันแยกได้นะเช่นการ ดึงตัวร่วมหรือการจับให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับแต่ถ้ามันไม่สามารถแยกได้นะครับเราก็ต้องวนกลับไปขั้นตอนที่1ใหม่นะครับเอาไปแทนค่า หา x ใหม่นะครับอ่ะ พูดแล้วหลายคนคงจะเข้าใจน่าจะยังจำได้หรือจำได้คร่าวๆนะครับทีนี้เรายกตัวอย่างไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับข้อ1สอนพวกเราแยกตัวประกอบไปแล้วนะครับ มาไหมมันไม่มาเหรอ อ่ะรูปไม่มานะครับ โอเค อ่ะผิดพลาดทางเทคนิครูปมาแล้วนะครับ อ่ะอย่าง เมื่อวานนะครับอธิบายตัวอย่างที่1ไปแล้วนะครับสอนเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นว่า ครูเนี่ยหาดูว่าอะไรที่หาร80ลงตัวนะครับ มันก็จะมีเลขเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วครูก็พาตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย เลขตัวบวกสุดท้ายเนี่ยมันเยอะนะครับดังนั้น x ที่จะต้องเป็นตัวไปคูณเลขตัวอื่นเนี่ยอาจจะต้องเยอะนิดนึงนะครับอาจจะไม่ใช่1ไม่ใช่2นะครับ ก็ลองแทน4ลงไปนะซึ่งก็พบว่าเฮ้ย x มันเป็น4แล้วมันเท่ากับ0นะแสดงว่าเราจะได้ตัวแรกนะครับก็คือ x ลบ4กลายเป็น x ลบ4นะครับเป็นตัวประกอบตัวแรก หลังจากนั้นครูก็จะเอาไปหารสังเคราะห์นะครับหารสังเคราะห์เสร็จปุ๊บเราจะได้พหุนามใหม่นะครับที่เป็น x ยกกำลังสองนะครับดีกรีจะลดลงไป1ใช่ไหมครับตามสเต็ปหลังจากนั้นครูก็เอาไปแยกนะครับ เอาไปแยกตัวประกอบด้วยการใช้ทฤษฎีของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ แล้วครูก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือสอนเราจัดรูปนะครับจัดรูปในพหุนามดีกรี3นะครับก็ใครที่แม่นหน่อยก็ลองจัดรูปดูก็ได้จะประหยัดเวลานะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างใหม่นะครับตัวอย่างนี้เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลัง4ลบ x ยกกำลัง3ลบ 2x ยกกำลัง2ลบ 4x ลบ24นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ๊ะอะไรนะที่หาร24ลงตัวนะครับ จำนวนจริงนะครับ ไม่ใช่จำนวนจริงต้องเรียกว่าจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม ที่หาร24ลงตัวนะครับ มีเป็นเซตเลยก็ได้นะครับเขียนไว้เป็นเซตก็มีอะไรครับ มีบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3ใช่ไหมครับ บวกลบ4 5ไม่ได้เนาะบวกลบ8นะครับ บวกลบ12แล้วก็บวกลบ24นะครับ ทีนี้หลักการนะครับ ง่ายๆให้เอา1เอา2ไปแทนแต่ให้เราดูว่าเฮ้ยเราจะเห็นว่ามันเป็นลบหมดเลยนะครับเครื่องหมายตัวนี้มันเป็นลบหมดเลย ถ้าเราแทนด้วยจำนวนที่เป็นบวกเช่น1 2หรือ3เนี่ยเวลาเราเอาไปยกกำลัง ค่าที่ได้มันก็ยังเป็นบวกถูกไหมครับ ไอ้จำนวนบวกข้างหน้ามันติดลบ มันก็กลายเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมครับมันจะกลายเป็นบวกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ลบ ลบ ลบลบไปเรื่อยๆนะครับมันจะไม่มีทางเป็นศูนย์นะครับมันจะติดลบลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆดังนั้นครูแนะนำว่าให้เราลองแทนด้วย ติดลบดูนะครับในกรณีที่มันมีลบเยอะๆเนี่ยให้ลองแทนด้วยติดลบดูเผื่ออันไหนมันจะกลายเป็นบวกมันจะช่วยหักล้างกันไปนะอ่ะขอแทนด้วยลบ1ก่อนนะครับนักเรียนยังไม่ต้องจดก็ได้นะครับเผื่อมันไม่ถูกนะ ลองแทน x เท่ากับลบ1นะครับลองแทน x เท่ากับลบ1ดู ขอไวๆเลยนะขอไปไวๆเลยลบ1กำลัง4ได้1เนาะ ลบ1กำลัง3ได้ลบ1ลบ1เจอลบกลายเป็นบวกนะครับ กลายเป็นลบ2นะ กลายเป็นบวก4นะครับกลายเป็นลบ24ไม่น่าเป็น0นักเรียนเพราะว่า1บวก1เป็น2ลบกันเหลือ0นะครับ1บวก1เป็น2 2ลบ2เป็น0 4ลบ24ได้ลบ20ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ต้องลองแทนตัวใหม่ครับ ครูค่อนข้างมั่นใจลบ2นะ ลองแทน x เท่ากับลบ2ดูนะครับมันจะกลายเป็นเขียนไปเลยแล้วกันลบ2ยกกำลัง4นะครับลบ2ยกกำลัง3ลบ2คูณอยู่กับลบ2ยกกำลัง2ลบ4คูณลบ2นะครับแล้วก็ลบ24ลองดูว่ามันเป็น0ไหมนะครับ 8 2 16 16 เจอเป็นลบเนาะลบ8ลบ2กำลัง3ได้ลบ8ลบ8เจอลบเป็นบวก8นะครับ เอาไปพร้อมกันนักเรียนลบ2คูณลบ2เป็น4หายเข้านะครับลบ2ยกกำลัง2เป็น4นะครับ4ลบ2เป็นลบ8นะ เป็น บวก4นะครับเป็นลบ24หายเนาะ คิดเลขผิดคิดเลขผิด4คูณลบ2กลายเป็น บวก8นักเรียนโทษที บวก8 16บวก8เป็น24นะครับ24ลบ24เท่ากับ0พอดี แสดงว่า x เท่ากับลบ2ใช้ได้นะx เท่ากับลบ2จะกลายเป็น ตัวประกอบ x บวก2ใช่ไหมครับเราย้ายลบ2ไปหา x ซะมันจะกลายเป็น x บวก2นะ ได้แล้วตัวประกอบตัวแรกนะครับทีนี้เราจะเอามันเข้าสู่กระบวนการหารสังเคราะห์นะจะใช้ลบ2อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็หารสังเคราะห์ สัมประสิทธิ์หน้าพหุนามของเรานะครับ x ยกกำลัง4ลบ x ยกกำลัง3ลบ 2x ยกกำลัง2ลบ 4x ลบ24นะครับเอามาหารสังเคราะห์เลยนะครับได้1ได้ลบ1ได้ลบ2ลบ4ลบ24นะครับ ช่วยกันเช็คนะว่าครูทำถูกไหมนะครับไม่ต้องจดตามนะอันไหนที่มันไม่ถูกนะ ในห้องอาจจะมีพวกเราช่วยเช็คใช่ไหมครูเลยไม่ได้ผิดบ่อยนะครับ ลบ1ลบ2ลบ4ลบ24อ่ะโอเคแทนด้วยลบ2นะครับ โอเคนะครับดึง1ลงมานะ กลายเป็น1คูณกับลบ2นะครับ1คูณลบ2เป็นลบ2นะ ลบ1บวกกับลบ2เป็นลบ3นะครับ ลบ3คูณอยู่กับลบ2กลายเป็น6นะครับ ลบ2บวก6กลายเป็น4นะครับ4คูณกับลบ2กลายเป็นลบ8นะครับ ลบ8บวกกับลบ4นะครับ กลายเป็น ลบ12นะครับและสุดท้ายก็เอาลบ12คูณอยู่กับลบ2นะครับกลายเป็น24 24ดังนั้นพหุนามใหม่นะครับที่เราจะได้ก็คือ ลดดีกรีมันลงไป1เนาะจากดีกรีสูงสุดเป็นยกกำลัง4ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะกลายเป็นยกกำลัง3นะครับ ยกกำลัง2ยกกำลัง1แล้วก็ยกกำลัง0นะครับ จะได้อะไรครับ จะได้ x บวก2ที่คูณอยู่กับ x ยกกำลัง3ลบ3 x ยกกำลัง2บวก 4x นะครับ ลบ12ทีนี้นะครับเราสังเกตว่าเราจะสามารถ จัดรูปมันได้นะไอ้พหุนามตัวใหม่ของเราเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ จัดรูปดูยังไงว่าจัดรูปได้ไม่ได้นะครับให้เราดู2ตัวสุดท้ายครับว่ามันหารกันลงตัวไหม4กับ12มันหารกันลงตัวนะครับดังนั้นเราจะแยกตัวประกอบโดยการจัดรูปนะครับจัดรูปจัดยังไงนะครับก็ จัดรูปนะครับ x ยกกำลัง3ลบ 3x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ12ข้อนี้จัดรูปได้เลยนะครับเพราะว่า มันมีอยู่4ตัวนะครับเราก็แบ่งทีละครึ่งเนาะ เราจะเห็นว่าหน้า 4x เป็นบวกนะครับเราไม่ต้องดึงลบออกมาดังนั้นเราก็ใส่วงเล็บให้มันเลยนะครับ วงเล็บแรกนะครับครูจะดึง x ยกกำลัง3กับ x ยกกำลัง2นะครับดึง x ยกกำลัง2ออกมานะครับกลายเป็น x ยกกำลัง2ครับ ข้างในจะกลายเป็น x ลบ3นะครับ บวกกับข้างนอก ดึง4ออกมานะครับข้างนอกเป็น4นะครับ ข้างในจะเหลือ x ลบ3เหมือนกันนะครับ4คูณ x เป็น 4x นะครับ4คูณลบ3เป็นลบ12ทีนี้เราจะเห็นว่าเรามี x ลบ3เป็นตัวร่วมเหมือนกันนะครับ เราก็จะดึง x ลบ3ออกมานอกวงเล็บนะ กลายเป็น x ลบ3 x ยกกำลัง2บวก4นะครับ2วงเล็บนะครับ ทีนี้ให้เราดูเราจะเห็นว่าเฮ้ยเราได้ x ลบ3แล้ว เราจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ x ยกกำลัง2บวก4ซึ่งถ้าเราไม่ได้สังเกตเราไปแยกเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เลยเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะตัวนี้มันไม่ใช่เครื่องหมายลบ มันเป็นเครื่องหมายบวกมันทำให้อยู่ในผลต่างกำลังสองไม่ได้งั้นให้เรากลับไปเช็คทฤษฎีของเราว่ามันแยกตัวประกอบได้ไหมนะครับซึ่งทฤษฎีของเราเนี่ยจะอยู่ในหน้าก่อนนะครับนักเรียนพลิกไปดูก็ได้นะครับมันจะอยู่ในหน้า 27 นะครับที่เขาบอกว่า b ยกกำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า 0 แยกไม่ได้นะครับ ดูยังไงล่ะไอ้ x ยกกำลังสองเนี่ย x ยกกำลังสองลบบวก4เนี่ยอันไหนคือ a อันไหนคือ b นะครับเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c ครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่า b เราหายไปใช่ไหมเราก็ใส่ b ให้หน่อยนะครับมันจะเป็น 1x กำลังสอง บวก 0x ใช่ไหมครับ แล้วก็บวก4 โอเคไหม a เราคือ 1 b เราคือ 0 c เราคือ 4 นะครับ เราไปแทนค่าในตัวนี้ดูนะครับมันจะกลายเป็น 0 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมครับ ลบ 4 คูณ 1 นะครับ c เราคือ 4น้อยกว่า 0 ไหมลองเช็คดูนะครับ 4 4 16 เป็นลบ 16 น้อยกว่า 0 แสดงว่าแยกได้ไหมครับ ลบ 16 น้อยกว่า 0 จริง แสดงว่าไอตัวประกอบ ตรงนี้ x ยกกำลัง2บวก4เนี่ย แยกไม่ได้นะครับ แยกไม่ได้ในระบบ จำนวนจริงนะครับ ดังนั้นเวลาตอบเนี่ย ให้เราตอบแค่ตัวที่เราแยกได้ มีอะไรบ้างครับ มีตัวแรกที่เราหามาเลยนะครับx บวก2นะครับ มี x ลบ3นะครับ และอีกก้อนหนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่เราแยกไม่ได้ เราก็เอามาตอบเช่นเดียวกันนะครับ ตอบไปเลยนะครับว่า x บวก2นะครับ คูณ x ลบ3คูณ x ยกกำลัง2บวก4เป็น ตัว ประกอบ ของอะไร ของตัวเนี้ยครับ ตัวข้างบนอ่ะ x ยกกำลัง4ลบ x ยกกำลัง3ลบ 2x ยกกำลัง2ลบ 4x ลบ24นะครับ เราก็เอามาตอบได้เลยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว ลองดูอีกสัก หนึ่งข้อดีกว่านะครับ ตัวมีโจทย์ให้อยู่นะครับ โจทย์อยู่นี่นะครับ เมื่อกี้ แอบตัดไปเขียนโจทย์มานะครับ จงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลัง3ลบ 6 x ยกกำลัง2บวก 11x ลบ6นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เราพิจารณาตัวสุดท้ายนะ 6 อะไรที่เป็นตัวประกอบของ 6 บ้างนะครับ อะไรที่เป็นตัวร่วมของ 6 บ้างนะครับ หาร 6 ลงตัวนั่นแหละนะครับหาร 6 ลงตัวคือบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3บวกลบ6นะครับ ให้เราแทน x ด้วยตัวเลขนั้นนะครับครูลองแทน x ด้วย 1 ก่อนนะครับ กลายเป็น 1 กลายเป็น 6 นะ บวก 11 นะครับ ลบ 6 ได้ไหมนี่ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้อ่ะเสียดายจังอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ลองแทน x เป็น2ดูนะครับ 4 4 2 8นะครับ ลบ4 6 4 24นะครับ บวก22นะครับ ลบ6นะ เฮ้ยเหมือนจะได้เลยเว้ย ตัวนี้กับตัวนี้ ลบกันเหลือ2นะครับตัวนี้กับตัวนี้บวกกันได้ลบ2นะครับ ได้เฉยเลยนะครับ แสดงว่า x เราเท่ากับ2นะ หรือ x ลบ2หาร ลงตัวนะครับ x ลบ2หารลงตัวนะ ดังนั้นนะครับเราก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับหารสังเคราะห์มันนะครับปึ๊บ ประมาณนี้นะแล้วก็1มีลบ6มี11นะครับแล้วก็มีลบ6นะครับตัวที่เราจะเอามาหารคือเลข2นะ ดึง1ลงมานะครับ1คูณ2เป็น2บวกกันได้ลบ4นะ ลบ4คูณ2เป็นลบ8นะครับบวกกันได้ 3เนาะ3 2 6บวกกันได้0โอเคนะครับ ภาพช้าจัง ภาพดีเลย์นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่า x ลบ2คูณอยู่กับอะไรครับ1 x กำลัง2ถูกไหมเมื่อกี้ยกกำลัง3ใช่ไหมโจทย์มันเราก็จะลดลงไป1ก็จะเป็น x กำลัง2นะครับ ลบ 4x บวก3นะขอลบ1ข้างหน้า x ออกนะครับ ปึ๊บ นี้เราก็จะ แยกตัวประกอบง่ายๆเลยนะครับอันนี้แยกในรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์แบบย้อนกลับได้ถูกไหม deconstruction มันถูกไหมครับx x นะครับ ลงท้ายด้วย3แสดงว่า คูณกันได้3ใช่ไหม อะไรที่คูณกันได้3ก็3กับ1ถูกไหมครับแต่ บวกลบกันได้ลบ4แสดงว่ามันต้องเป็นลบทั้งคู่ถูกไหมครับลบ3บวกกับลบ1ก็กลายเป็นลบ4ถูกไหมครับ ลบ3ลบ1ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ลบ3คูณลบ1ได้บวก3นะครับ ลบ3บวกกับลบ1ได้ลบ4นะครับ โอเคแสดงว่าถูกนะครับ ตอบเลยนะครับข้อนี้ง่ายกว่าข้อที่แล้วนะครับ ตัวประกอบ คือ x ลบ2 x ลบ3ก็ x ลบ1คือใครจะตอบว่า x ลบ2คูณ x ลบ3คูณ x ลบ1เป็นตัวประกอบของ อะไรอ่ะ x กำลัง2ลบ 6x x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2บวก 11x ลบ6ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เร็วไปไหม เร็วไปไหมเร็วไปไหม อยากสอนในห้องมากเลยเรื่องนี้นะครับ อ่ะ มีอะไรยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวครูจะลองตอบให้นะหรือถ้าสงสัยอะไรยังไงจริงๆก็เดี๋ยวลองถามใน กลุ่มไลน์ก็ได้นะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะหรือจะคอมเมนต์ใน YouTube อะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณนักเรียนมากนะวันนี้ได้2ข้อนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีนะครับ